สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ พอกันอีกแล้วคันคาย ชาแนลครับ และทีมงาน มื้อนี้สิมากางดาง ไม้เก่าไม้เดิมครับ เดี๋ยวเราสิไปลงกาง สิกางหม่องเก่านี่แหละครับ นี่ครับหม่องนี่ครับ หม่องป่าหญ้าหลายๆ นี่แหละครับ เดี๋ยวสิไล่ปลาออกมา มากับทีมงานสี่ห้าคนครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งยามกางเนาะครับเนาะ นี่ครับทีมงานกำลังเตรียมอุปกรณ์ นี่ครับ ได้ผู้ละปากสองปาก สิลงหม่องนี่แหละครับพี่น้อง หม่องเก่า สิลงออกไปพู้น นี่ครับทีมงาน เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันเนาะครับ เพราะว่าลงดางเรียบร้อยแล้วครับ สามสี่ปาก เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่ามันสิได้หน่อยหรือหลายปานใด รอเวลากู้ดางอย่างเดียวครับพี่น้อง ในเวลาไปกู้ด่างแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่ามันสิได้หลายปานใด เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันเนาะครับ
นกมันอยู่ในห้างหมด
นกก็อยู่ในห้างตัวเนาะ มันอยู่ในดินได้จังได กู้ด่างก่อนครับ มืดค่ำแล้วสิได้ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน มาลุ้นกันเบิ่งว่าสิได้จักตัว ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ปลาหยังเนี่ย
เพียน
ปลาตะเพียนใส่ยกยกยกให้พี่น้องเบิ่งดู
โอ้ยลมทะลุจังว่าจะยกบ่ได้บ่
ยกก่อน <laughs> มันต้องยกก่อน
หลุบคอ
<laughs> โอ้ยปลาตะเพียนครับพี่น้องนี่ครับ
ไว้เปลือกซะก่อน
ไปลุ้นว่าสิได้จักตัว โอ้นี่ปลาหยังนั่น ปลากาโอ้มันๆครับพี่น้องโอ้ปลากาใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ใหญ่ เกือบ
ก่อนเอาแม่นี่
3 นิ้วครับ
เอาแม่นี่
มาเอาไม้ออกแน่ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง ปลาหยังปลาหยัง ปื๊ดปลาตะเพียนอีกแล้วพี่น้องปลาด ขาวงามอีหลี ปลาหยังปลาหยังมันคือติดจังสัน ปลดเบิ้งปลดโอ้ยปลาตะเพียนอีกแล้วพี่น้อง ตัวงามๆครับ นี่ครับ4 ตัวแล้วครับ สิมีตัวที่หาให้บ่นี่ ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ติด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 
ฟาดนี้ก่อน
ใช่ อีกตัวหนึ่งแล้วครับปลาตะเพียนล้วนๆเลยครับพี่น้อง3 ตัว 4 ตัวแล้ว
โอ้ยบ่รู้ตกรุ่นนี่
เอ้ยหมานครับหมานมื้อนี้ เลิกงานมา
ยัง
เอ้ยปลากระสูดปลากระสูบมาแม่นปลากระสูดหามเอ้ย นี่ครับตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง
แกหายอยู่ดอกจะถือว่ายาก
ไปลุ้นน้ำกันครับ ว่าสิมีอีกบ่
ถือใหม่ไม่ถือ
ปลดไม้ออกก่อน นั่นนี่ดิดิดิปลา
ปลา ปลาได้นะ
เอ้ยปลาตะเพียนอีกแล้วปลาตะเพียนอีกแล้วใส่ใส่ใส่ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ครับพี่น้อง โอ้มันมานครับปลา ปลาหยัง
ที่ตาแดงๆปลาตอ
ปลาตองปลาตองครับพี่น้องเนี่ย ปลาตองครับ นี่ครับโอ้หมานครับพี่น้องหมานหมาน ทีมงานหากินหมานคือเก่าครับ
นั่น
โอ้ย
โอ้ย กระสูบไง
ปลากระสูบไงบาดนี้พี่น้อง
ของเลยบ่
ปาดนี่ครับ
ตายเลยบ่แข็งทีเดียว
ตายเลยตายแข็งกระแดครับ
ปลาตองสีแล้ว
ปลาตองอีกตัวหนึ่ง มันๆครับพี่น้อง
ใส่เบิ่งนี่ปลาโถ
เปิดใหญ่แห้งครับ
งาม งามเถอะวะ
ใช้ ปากกาปากกาพี่ครับพี่น้องเปิดใหญ่แห้งซ้ำฝ่ามือเลยพี่น้องปากกา
โอ้ ยปากกาใหญ่แต่วะ
ปลาทู ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง
มา เป็นน้ำผู้ใส่ตัวนี่
ไปลุ้นกันอีกครับพี่น้อง
บ่พอดอกอ่ะ
ว่าสิมีอีกบ่ ปลดออกดีๆ
ปลาไปใช่หรอ ปลาไปใช่
ปลา อยู่ในน้ำนี่ละ จะสบายโอ้
นี่นะปลาหยังปลาหยัง
นี่
มาแล้วมาแล้ว
เฮ
มันกระสูบอีก้แล้วโอ้
ยปลากระสูบอีกแล้ว
บ่แมน
โอ้ปลาแก้มซ้ำครับพี่น้องหรือว่าปลาแก้มแดงครับ
เกะ มัดแผ่นอีก
โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้หมานอีกแล้วทีมงาน หากินหมานครับ
ก็สิเกินไป
เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูมีบ่ยกขึ้นให้พี่น้องเบิ่งดู มองนี่นะ
มันคือเงียบจิบ
ยังบ่พอ โอ้
วันนี้ปลาจังสี่นะมันสิถือกหลาย
เขามาในป่าบ่มันหก
เออ
มันหกโพด เอ้า
โอ
กาบข้าว
กาบมะพ้ร้าววัดปากกา
ยกาบักผ้าว่าแต่ปลา ห่างเอ้ย
บ่เป็นหยัง
หลงดีใจว่าแต่ปลา ถือกาบักผ้า
โอ้มันคือบ่ถือส่วง
เออเดี๋ยวมันกระทึก มันเป็นน้ำพ่วงมันดอก
เอาคือ
คือเงียบ
เงียบระบาดนี่นี่เด้นี่เด้นี่เด้
ใช่
นี่เด้
โอ้ยเมียนอยู่ใช่ไหมไปเบิ่งดู
ยกเบิ้งยกเบิ้ง
ไปยัง
นั่นดีอู้ยปากกาตัวบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ปากกา ของ
ปาด ปาดว่ะปิง
งามงามงามโอ้ยใบบัวมาเป็นป่าดีใจเบิด
คักขนาด
ปากกาเป็นตัวใหญ่ๆมันนี่
อีพี่มีป้าหยัง
โอ้ปากกา
ปากกาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ปากกาอีกแล้ว
แสดงว่ามันติดอยู่เด้อเข้ายกบ่ถึง
มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ
ชุดนี้บ่
เนี่ย
สุดนี่บ่
สุดแล้วสุดแล้ว
บ่
โอ้
ชุดอย่างนี้เอา เอาใครอ่ะนี่
ต้องเข้าหมดละ
โอ้ชุดแล้วคนว่า
โหใช้เจ้าของบอกว่าสุดเนาะ
สุดปลายหาง
โบสุดไปฮะ โอ
หลง้
ย
ลุ้นกันต่อครับพี่น้องไปลุ้นกันต่ออีกจักหน่อย แง่ มิดแท้ คือบ่โซ่พี่น้องแน่ จากโตสองโตนี่
ถือไว้พอ
หอย
บักหอยตัวนั้น
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ก็เอา
เอาไปจี้เอา โอ้ชุดนี้บ่
สุดนี่แหละเอาเกียร์มาเลย
โอ้
ลมได้
ชุดนี้บ่
สุดปากแล้วพี่น้อง
บ่ถือเลยเนาะสองตัว
โซสิสุดบ่ถือเลย ถือว่าหมานเติบครับ เดี๋ยวเราจงไปลุ่นปากไงครับ ปากเลิก แต่ว่าทายให้พี่น้องเบิ้งบ่ได้เนาะครับ เพราะว่าน้ำมันเลิกบ่ได้เอาเกลลอนมา เดี๋ยวผมสิลงไปกู้ เดี๋ยวมาชมผลงานข้างเทิงกันครับพี่น้อง ครับ ปากแรกของเฮาเปิดให้พี่น้องส้มเบิ้งดีๆนี่ครับ
ประมาณ3 กิโล
ปา
เฮ็ดจะได้
ดนี่ครับเต็มด่างเลยพี่น้อง ปากแรกเดี๋ยวเฮาจังคอยไปรุ่นปากที่สองแล้วครับแต่ว่าลงไปถ่ายให้พี่น้องเบิ้งบ่ได้หรอกครับ
เอาค้อนใหม่นะสิง
โอ้ปากกาจะ
เพราะว่าบ่ได้เอา
ตุบๆใหญ่ๆงามๆ
ปากแกลลอนมา ปากกามีตัวใหญ่ๆอุ้ยหมานอีหลีครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมสิลงไปกู้ด่างปากเลิกครับ
ตัวใหญ่อีหลีนะตัวนี้
ปากกาสูบใหญ่
แต่ว่า
ลาบเสียบขนาด
ลงไปถ่ายให้พี่น้องเบิ้งบ่ได้ดอกครับ
โอ้ยเอาคู่มาใส่ไปซิ
เพราะว่าน้ำมันเลิก เดี๋ยวเราจังคอยมาลุ้นข้างเทิงกันครับพี่น้อง
กูใส่ว่าไหนไม่กุ้งเอาวาง
นี่ครับ ปากเลิก เลยหลายตัวอยู่ครับ ประมาณ10 กว่าตัวปลาตอง ใหญ่
แกงสม
นี่ครับปลากด ไฮไลท์ครับ ปลากดใหญ่ๆนี่ครับ
เจ้าปลาตาบอด
เดี๋ยวเราสิไป
ปลาตองไปจะตีใหญ่ไปลาบเลย
เขาจะไป
เสียบ
ชมผลงาน อยู่หม่องพักเนาะครับตอนปลดแล้วว่ามันสิได้หลายปานใดเดี๋ยวเราไปชมผลงานอยู่บ้านพักครับตอนนี้ สิพากันกลับแล้วครับ เดี๋ยวไปชมผลงานกันอยู่บ้านพักครับ นี่ครับผลงาน มาหอดทองแล้วครับ ที่พัก ผลงานเฮาครับมื้อนี้ ทางพี่กับอาญาครับ ซอยกันปลดอยู่นี่ นี่ครับพี่น้อง ผลงานแรกนี่ครับ หลังเลิกงานพากันไปครับ นี่ครับพี่น้องปลากดใหญ่ๆปลาตะเพียน อันนี้ ไปซบน้อยครับ แต่บ่น้อยปานใดก็ใหญ่เติบอยู่ครับ นี่ครับ ผลงานหลังเลิกงานแรกนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำ คันคาย ชาแนลและทีมงาน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม